เธอจำได้ไหมวันนี้อะไรที่เราคุ้นเคยอยู่ทุกวันและจำได้ไหมเรื่องธรรมดาที่เพลินในความไม่สำคัญยังจำได้ไหมที่ยิมได้กว้างขนาดนี้มีความสุขขนาดนี้ไุกทุกๆวันยังจำได้ไหมเรื่องราวเล็กๆแต่สุขใจ คอุ่นขนาดไหนที่เรามีกันแลกกันเธอจำได้ไหมอะไรที่ทำให้อารมณ์ดีใน้ทั้งวันและจำได้ไหมว่าเราต่างคนก็ชอบอะไรคล้ายๆกันยังจำได้ไหมที่ ขนาดนี้มีความสุขขนาดนี้ได้ทุกทุกวันจำได้หรือเปลา่าเรื่องราวาเล็กๆแต่สุขใจและอบอุ่นขนาดไหนที่เรามีกันและกันฉันจะไม่ลืมว่ามีความสุขแค่ไหนถึงมีเธอทุกวันจำได้ไหม